ก่อผนังแล้วผนังบ้านโยกเกิดขึ้นได้อย่างไรมีวิธีแก้อย่างไรและป้องกันได้อย่างไร
ก็สวัสดีค่ะพบกับคู่ฮักนักพัฒน์นะคะ
ดีครับ
เปิ้ลแล้วก็ต้อม
ครับ
วันนี้อยู่ที่หน้างานบ้านสองชั้นนะคะ โครงการที่หกของเราสองคน
ครับ ครับ
มีข่าวออกมาว่าผนังอิฐมอญผนังบ้านนะคะ โยกได้จับแล้วโยกได้เฮีย
ครับ ก็มันมีประเด็นที่เป็นข่าวอยู่นะดังด้วยนะครับดังด้วยแล้วก็
อ่าใช่
เคยไปออกรายการโหนกระแสด้วยนะ
อืม
ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะใช่นะ
อืม
ก็ทีนี้เนี่ยเราจะมาดูว่าสาเหตุเนี่ยมันควรจะเกิดแบบนั้นไหมนะครับตอนก่อมันเป็นอย่างนั้นได้ไหมและทำไมถึงเป็นอย่างนั้นและมันมีวิธีป้องกันอย่างไร
ซึ่งจริงๆเราทำคลิปเกี่ยวกับความแข็งแรงของผนังอิฐมอญอะไปเยอะแล้ว
ครับ
ว่าจริงๆแล้วอะอิฐมอญมันจะแข็งแรงได้ด้วยอะไรนะคะ
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวให้เฮียขยี้ในคลิปนี้อีกทีหนึ่งเอาไปกันเลย
ครับก็จากคลิปที่เป็นข่าวนะครับมีหลายคนยังสงสัยนะครับว่าผนังเนี่ยมันควรจะโยกได้แบบนั้นหรือไม่นะครับคำตอบคือไม่ควรจะโยกได้แบบนั้นนะครับการที่ผนังโยกได้ตามในคลิปนั้นเนี่ยแสดงว่าเกิดความผิดพลาดจากงานก่อนะครับงานก่อเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกว่า อิฐเนี่ยมันไม่ได้อยู่ด้วยตัวมันเองนะครับมันอยู่ได้แน่นหนาด้วยเสาเอ็นและทับหลังนะครับนั่นหมายความว่าการทำเสาเอ็นทับหลังของช่างนั้นเกิดความผิดพลาดหรือไม่สมบูรณ์
อืม
นะครับเมื่อเสาเอ็นทับหลังไม่สมบูรณ์นั้นทำให้ผนังที่ทำขึ้นมาน่ะไม่แข็งแรงนะครับเมื่อไม่แข็งแรงเนี่ยเจ้าของบ้านไปจับหรือไปเขย่าเนี่ยมันก็เลยเกิดการโยกก็คือถ้าเป็นอิฐมวลเบาเนี่ยมันจะมีความแข็งแรงด้วยตัวเองได้ด้วยระดับหนึ่งเนื่องด้วยว่าอิฐมวลเบาเนี่ยเขามีการตัดมาโดย
อืม
section ในโดยรูปทรงของมันเนี่ยพอดีพอดีและอยู่ตัวได้ด้วยการใช้ปูนก่ออิฐมวลเบานะครับซึ่งมีลักษณะที่มีการยึดติดยึดเหนียวลักษณะคล้ายๆปูนกาวนะครับเมื่อเราก่อลงไปแล้วเนี่ยตัวมันจะอยู่กันเองเนี่ยยึดติดยึดแน่นนะครับจะไม่เหมือนอิฐแดงนะครับอิฐแดงเนี่ย
อืม อืม
จะต้องถูกรัดด้วยเสาเอ็นและทับหลังนะครับที่แน่นหนาจึงจะอยู่ได้ด้วยความแข็งแรงนะครับโอเคทีนี้เรามาดูส่วนประกอบกันนะครับอ่า
อ่ะไป
อันนี้นะครับคือผนังอิฐแดงนะครับหรืออิฐมอญนั่นเองนะครับการก่อนะครับก็จะต้องก่อด้วยปูนทรายนะครับแบบนี้นะมาดูกัน ปูนก็คือใช้ปูนเขียวนะครับปูนเขียวแบบนี้นะครับปูนเขียว ก็คือปูนสำหรับ
ปูนก่อฉาบเท
ก่อฉาบเทนะครับแต่ต้องผสมทรายนะครับตัวนี้ก็คือผสมทรายหยาบนะครับแล้วก็คนให้เข้ากันนี่คือส่วนประกอบนะครับส่วนผสมแล้วก็ทำการก่ออิฐแดงขึ้นไปนะครับเป็นชั้นๆแบบนี้ทีนี้เนี่ยเมื่อเราก่อแล้วเนี่ยส่วนสำคัญที่ทำให้เขาอยู่ได้เลยก็คือตัวนี้นะครับทับหลังแล้วก็เสาเอ็นตัวนี้นะครับก็คือขั้นต่ำนะครับไม่ควรจะต่ำกว่าสิบเซนติเมตรนะครับความหนาของมันเนี่ยไม่ควรจะต่ำกว่าสิบเซนติเมตร
ไหนในตลับเมตรสิบเมตรอยู่สิบเซนอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ตรงนี้ครับผมจะเทอยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า เซนนะครับโดยข้างในเนี่ยจะมีส่วนประกอบเลยก็คือเหล็กนะครับก็คือเหล็กเป็นเหล็กตระกูลเหล็ก อาร์ บี นะครับหรือเหล็กเส้นกลมนั่นเองนะครับ
ลองวัดทับหลังอันนี้
อ่าอันนี้อันนี้จะสิบห้าน่าจะประมาณสิบห้าเซนนะครับอันนี้สิบห้าเซนนะ ใหญ่ไว้ก่อนยิ่งดีนะครับข้างในเนี่ยจะประกอบไปด้วยเหล็ก อาร์ บี นะครับถ้าเป็นจุด ที่ไม่ได้ระยะไม่ได้ยาวมากเนี่ยก็อย่างขั้นต่ำนะครับก็ควรจะเป็นเหล็ก อาร์ บี หก นะครับถูกคล้องด้วยปลอกลูกโซ่นะครับปลอกลูกโซ่เดี๋ยวเอามาดู ถูกคล้องด้วยปลอกลูกโซ่นะครับ แล้วก็เหล็กที่จะยึดเข้ากับผนังอีกทีหนึ่ง
ไหนนี่ นี่คือปลอกลูกโซ่นะคะ
ครับใช่ครับ แล้วก็จะมีเหล็กที่ต้องยึดเข้ากับผนังอีกทีหนึ่งนะครับ
อืม
โอเค
อืม
เนาะแล้วก็ ส่วนสำคัญนะครับก็คือจุดยึดนะครับจุดยึด นะครับก็คืออย่างนี้นะครับจุดที่เขาจะต้องยึดเข้าสู่เสานะครับ ทับหลังตัวนี้นะครับต้องยึดเข้าสู่เสาจุดที่มีปัญหาคือแสดงว่าการยึดเข้ากับเสาเนี่ยมันไม่ดีนะครับมันไม่แน่น
อืม อืม
นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยแน่นที่สุดก็คือตอนที่หล่อเสาเนี่ย ช่างเขาจะต้องเสียบเหล็กหนวดกุ้งไว้
อืม
นะครับแต่ว่าการทำแบบนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากตรงที่ว่า ลายก่อบางทีมันอาจจะไม่ตรงนะครับมันทำให้ต้องมาเสียบเหล็กใหม่ดังนั้นเนี่ย มันจะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่นิยมกันเลยก็คือใช้การเจาะนะครับเจาะแล้วเสียบเหล็กหนวดกุ้งเข้าไปแล้วใช้ อีพ็อกซี่นะครับ อีพ็อกซี่ลักษณะหน้าตาเป็นยังไง มาดูกัน อีพ็อกซี่ลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้ นะครับมันจะมีสอง part นะครับเป็น part A กับ part B เขาเรียกว่า อีพ็อกซี่เสียบเหล็กนะครับมันจะเสริมความแข็งแรงนะครับเมื่อเราเสียบเข้าไปเนี่ยมันจะแน่น นะเรามาดูจุดเสียบ
ท่านผู้ชมเวียนหัวแล้ว
อ่าจะเวียนหัวนิดนึงแน่นะฮะ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้เพิ่งเสียบนะเพิ่งเสียบยังยังยังนี่อยู่ ผสมสองส่วนให้เข้ากันนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปมันจะช่วยให้ยึดแน่นมากขึ้นเมื่อมันยึดติดแน่นแล้วเนี่ยเราดึงไม่ออกนะฮะโดยปกติเราเสียบเหล็กไว้อย่างเงี้ยเราดึงเนี่ยมันจะหลุดนะครับ
อ
มันจะหลุดจุดืเนี้ยคือจุดที่มันจะสั่นคลอนนะครับ
ม อืม
จุดที่มันจะสั่นคลอนแต่ถ้าเราเสียบอีพ็อกซี่ไว้แบบนี้นะครับมันจะแน่นนะครับเดี๋ยวพอมันแห้งแล้วเนี่ยเราดึงไม่ออกเลยนะครับ
ขอสรุปเบื้องต้นให้เพื่อนๆฟังก่อนว่าในเมื่ออิฐมอญอ่ะหรืออิฐแดงมันไม่สามารถแข็งแรงได้ด้วยตัวเอง
ครับ ครับ
ทีเนี้ยมันก็จะต้องถูกยึดโยงไว้กับโครงสร้างหลักของบ้าน
ใช่ครับ
อย่างเช่นพวกเสา
ใช่ครับ
พวกพื้น
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะคะ
เสาเอ็นทับหลังใช่ครับ
คือ อ่าอย่างอย่างเนี้ยนะคะก่อขึ้นมาระดับหนึ่งแล้ว
ครับ
จะต้องมีเสาเออจะต้องมีทับหลังนะคะ
ทับหลังครับ จุดยึดจุดนี้คือมีความสำคัญ
อ่าไอ้ทับหลังตัวเนี้ยมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีเอาปูนมาโปะโปะได้เลยนะ
ใช่
มันต้องมี
ยึดเข้ากับเสา
เหล็กเนี่ยที่ยึดเสียบจากเสาเนี่ยเพื่อเกิดความแน่น
ถูกต้อง
ไปฝากอยู่กับเสา
แล้วล็อกล็อกด้วยอีพ็อกซี่ครับ
แล้วล็อกด้วยอีพ็อกซี่ก็คือแบบเนี้ยค่ะ
ครับ ครับ
เนี่ยเหล็กก็คือช่างเขาก็จะตามระยะนะคะเขาก็จะเจาะนำก่อน
ครับ ครับอย่างเงี้ยก็คือเขาจะเจาะทุกสามสิบเซนติเมตรเห็นไหมฮะ
อ่าเจาะทุกสามสิบเซนติเมตรนะคะ
เห็นไหมฮะมันจะแน่นขึ้นนะครับมันจะแน่นขึ้นนะครับ
อ่าเนี่ยสามสิบเลขสามสิบเป๊ะเลยนะ
ใช่เป๊ะเลยครับเป๊ะเลย
ช่างเราค่อนข้างจะเป๊ะนะคะเขาก็จะ
แล้วก็ช่วงนี้สำคัญเลยก็คือในระหว่างก่อเนี่ยมันจะมีเหล็กหนวดกุ้งนะครับทุกระยะสามสิบเซนติเมตรด้วยเช่นกันนะอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเวลาวัดมาปุ๊บสามสิบมันก็จะอยู่ประมาณนี้เขาจะมีตรงเนี้ยอีกเส้นหนึ่งออกมาอีกห้าสิบเซนติเมตร นะครับเสียบเข้ามาถึงนี่
โอ้
นะครับเสียบมาถึงนี่นะครับเพื่อทุกจุดนะครับสามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบเพื่อล็อกตัวข้างล่างด้วย
อ่า
นะครับเมื่อตอนมีงานก่ออ่ะเดี๋ยวพามาดูจุดนี้นะ
อ่าเข้าใจแล้ว
อ่าตรงนี้น่าจะเห็นครับนี่ เห็นไหมฮะ นี่เขาเจาะไว้นะครับเพื่อที่จะเตรียมทำทับหลังนะครับก็จะเจาะสองเส้น
อืม
นะครับเจาะสองเส้นเดี๋ยวเสียบอีพ็อกซี่ไว้นะครับแล้วก็ทำทับหลังบนเส้นนี้
ลากยาวไปอีกฝั่งของเสา
ใช่ นี่ฮะเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะตรงนี้ระยะความสูงอยู่ที่เจ็ดสิบนะครับเจ็ดสิบ
อืม
อ่าอย่างเงี้ยเขาก็จะเจาะไว้อย่างน้อยสองจุดนะครับสองจุด
อ
สามสิบื
ม
สามสิบเห็นไหมฮะแล้วตรงนี้ นิดเดียวไม่เป็นไร
อ่า
นะฮะเนี่ยนะจากพื้นขึ้นมาสามสิบนะครับแล้วก็ขึ้นมาอีกสามสิบตรงนี้น้อยกว่าสามสิบไม่เป็นไรนะครับก็จะเป็นทับหลังแล้ว
ก็คือ ก็คือทับหลังเนี่ยเข้าใจกันแล้ว
ครับ
อ่าว่ามันต้องมี
ตรงนี้คือหนวดกุ้งครับเหล็กหนวดกุ้ง
ไอ้พวกเนี้ยจะต้องเป็นเจาะพอพอก่อมาได้สักระดับหนึ่งนะคะ
ใช่ ใช่ก็จะเป็นเหล็กหนวดกุ้งออกมา
พอมาถึงชั้นเนี้ยก็จะ
อีกประมาณห้าสิบ
ก็จะต้องเสียบเหล็ก
หนวดกุ้งเข้าไปอย่างนี้
หนวดกุ้งนะคะ
ครับ
แล้วก็วางไอ้อิฐทับ
ถูกต้องใช่ครับใช่ครับเพื่อเพื่อล็อกเพื่อล็อกผนังด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
ใช่ไหม อ๋อเพื่อล็อกผนัง
ครับตรงนี้ก็จะเสียบอีพ็อกซี่ด้วยเช่นกัน
งั้น ถ้าอย่างนั้นอ่ะมันไม่ได้ยึดกับพื้นหรือเสาที่แค่จุดทับหลังเสาเอ็นหรือว่าพวกประตูแต่ว่าไอ้พวกอิฐพวกนี้มันก็ถูกยึดกับเสาด้วยเหมือนกันตามระยะ
ใช่ครับ ใช่ทีนี้เนี่ย ถูกต้องถูกยึดกับเสาด้วยเช่นกันครับมันจะทำให้ผนังแข็งแรงขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเลยคือเมื่อเราก่อไปชนใต้คานแบบนี้นะครับด้านบนเนี่ยก็จะต้องมีเหล็กหนวดกุ้งจากด้านบนลงมาด้วยน่ามาดูนี่เห็นไหมฮะเขาเจาะทิ้งไว้เนี่ยเห็นไหม
อ๋อ อ่าอ่าเจาะแล้วอ่ะมีอีกรู้ไหมให้เพื่อนดูหน่อย
อ่าที่เขาเจาะเตรียมไว้ มีอีกครับมีอีกมีอีกมีอีกนะครับ
อ๋อโอเค
มีอีก เนาะเขาจะเจาะเตรียมไว้
ถ้างั้นเพื่อนๆจินตนาการนะอย่างผนังเนี้ย
ครับ
อ่ะผนังนี้นะ ทุกทิศทางทั้งฝั่งนี้ฝั่งล่าง
ใช่
ขวา
ครับ
บน
กลางบน
ซ้ายกลางเนี่ยมีเหล็ก
ครับต้อง ล็อกหมดเลยนะครับ
มีเหล็กล็อกหมดเลยนะคะ
ล็อกหมดเลยใช่ครับเนี่ยเห็นไหมทุกคนจะเห็นภาพพร้อมกันว่าทุกอย่างมันถูกล็อกด้วยกันทำให้เมื่อเวลาเราไปเคาะมันเนี่ย
อ่า
เนี่ยเคาะมัน หรือไปดันไปโยกมันเนี่ยมันมันต้องไม่หลุดนะครับแต่จากวิดีโอคลิปที่เราเห็นเนี่ยคือไปดันไปโยกคือมันโยกนะครับอันนั้นคือแสดงว่าการทำงานเนี่ยมีความผิดพลาดเกิดขึ้นคือคนที่เจาะไว้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหัวหน้างานนะครับเพราะเขาจะต้องเข้าใจว่าเจาะจุดไหนบ้างนะครับแล้วเตรียมงานไว้ให้ทีมก่อทีมก่อก็จะมีหน้าที่เสียบเหล็กนะครับที่ตัดไว้เตรียมไว้เนี่ยเสียบเสียบแล้วก็ทำการก่อไปเสียบแล้วก็ทำการก่อไปมันจะเร็วขึ้นนะครับมันจะเร็วขึ้นนะครับอย่างเงี้ยพวกหัวหน้างานต้องเตรียมไว้อย่างเงี้ยครับเขาจะเตรียมงานไว้ให้
อืม ค่ะ อืม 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 โอเค โอเคเข้าใจแล้วเฮียไหนลองทุบอีกลองโยกโยกอีกทีดิ
ครับ อ่ะมาดูฝั่งนี้ ดูฝั่งนี้บ้างอันนี้อันนี้บางคนอาจจะเห็นว่ามันเป็นผนังทึบเนาะอ่ะมาดูฝั่งนี้นะครับเห็นไหม ฮะ มันโยกนะฮะ นะครับมันก็จะไม่เหมือนอย่างที่เห็นนะครับอย่างที่เห็นในคลิปเนาะ
อืม
ก็เห็นไหมทุกอย่างต้องล็อกไว้แน่นหนานะครับอ่ะมาดูฝั่งนี้ด้วยก็ได้อ่ะฝั่งนี้
อืม อืม
นะนะครับตรงนี้เนี่ย ทำใหญ่ไว้ได้ยิ่งดีนะครับทำใหญ่ไว้ได้ยิ่งดี
อันนั้นเท่าไหร่เนี่ย
นี้ เจ็ด
สิบเจ็ด
ถ้าเป็นช่วงคานยาวแบบนี้นะครับเป็นช่วงคานทับหลังยาวแบบนี้ตรงนี้นะครับควรจะปรับเป็นอย่างน้อยนะครับใช้เป็นเหล็ก อาร์ บี เก้า นะครับเป็นเหล็ก อาร์ บี เก้า เพราะว่าช่วงมันช่วงยาวนะครับการที่ใช้เหล็ก อาร์ บี หก เนี่ยอาจจะมีความอ่อนจนเกินไปนะครับควรจะปรับขนาดเหล็กให้ใหญ่ขึ้นแต่ถ้าเป็นช่วงสั้นช่วงเล็กนะครับช่วงแบบว่าอ่าสแปนเขาเรียกว่าช่วงระยะสแปนเนี่ยไม่ได้ยาวมากเนี่ย
แค่ช่วงวงกบประตูเงี้ย
ช่วงช่วงอ่าหน้าต่างขนาดเล็ก ใช้เป็นเหล็ก อาร์ บี หก ได้นะครับโดยส่วนใหญ่นะครับโดยส่วนใหญ่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงประตูใหญ่แบบนี้ข้างบนควรจะเป็นเหล็ก
อืม อืมอืม
อาร์ บี เก้า นะครับอ่ะ
เพื่อความแข็งแรง
ใช่ครับเนี่ยอย่างเงี้ยครับเขาจะสลับกันไป นะครับบอกลูกโซ่แล้วก็หนวดกุ้งที่เสียบมานะครับนี่เสียบทะลุมานี่เลยนะครับ หนวดกุ้งที่เสียบมานะครับ
โอ้ไอเห็นอันเนี้ยนะคะมันเสียบมาจากเสียบมาจากต้นนี่คะแล้วก็ปลายมันจะมาอยู่ตรงนี้นะคะ
มันทะลุมาจากนี่ใช่ครับ ครับ ใช่ครับเห็นไหมฮะมันจะอยู่ตรงช่วงปูนพอดี
ยาวนะเนี่ย
ใช่ครับ
และนี่คือเรียกปลอกลูกโซ่
ใช่ครับปอกลูกโซ่
ปลอกลูกโซ่
ล็อกไว้นะครับ
อันนี้นี่เราดัดเองเหรอเฮียไอปลอกลูกโซ่เนี่ยหรือว่าซื้อมา
ใช่ใช่หล่อเอง ดัดดัดเองครับเนี่ยสิบทุกสิบห้าเซนเห็นไหมฮะจะแข็งแรงแน่นหนานะครับแข็งแรงแน่นหนา
สิบห้าเซนคือระยะปลอกลูกโซ่สิบห้าเซน
สิบห้าสิบห้าเว้นกันสิบห้าอย่างเงี้ยมันจะเว้นกันสามสิบนะครับเว้นกันสามสิบช่วยกัน
อ๋อ ช่วยกัน เออนะ
คือจริงๆพวกนี้มันเป็นเทคนิคหน้างานของแต่ละคนช่างแต่ละคนอาจจะทำไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับอาจจะแต่ยังไงหลักใหญ่ใจความเนี่ยมันจะเหมือนกันนะครับแล้วก็แข็งแรงเหมือนกัน เนาะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในห้องโน้นอีกห้องหนึ่งไปอ่ะอย่างนี้ครับเราจับโยกนะครับนะมันต้องแน่นต้องแข็งนะ เห็นไหมฮะมันต้องไม่โยกนะเพราะว่าจุดยึดพวกนี้มีความสำคัญทั้งหมดนะครับจุดยึดนะครับจุดยึดที่เข้ากับผนังพวกนี้ครับ มันถึงต้องแน่นนะครับต้องแน่นหนาเนาะ นะครับ
อื
แล้วก็ในระหว่างที่เราก่อเนี่ยมันจะต้องมี
ม
เหล็กหนวดกุ้งนะครับตามระยะแล้วให้ได้ความยาวด้วยนะครับ
อืม
ต้องยาวออกมาเนี่ย สักสี่สิบถึงห้าสิบเซนติเมตรนะครับกำลังดีห้าสิบเซนติเมตรกำลังดีนะ มันจะได้ช่วยยึดผนังไว้ด้วยดังนั้นเนี่ยจากคลิปที่เกิดขึ้นเนี่ยแสดงว่ามีความผิดพลาดเกิดขึ้นจากงานก่อนะครับพวกจุดยึดต่างๆนะครับยึดไม่แน่นยึดผิดหลักการนะครับแล้วก็การหล่อขอบเอ็นทับหลังเนี่ยหล่อได้ไม่สมบูรณ์นะครับ